เวลาของงานศิลปะกับพี่อาร์มกันแล้วนะครับช่วงนี้มาสนุกกันต่อกับ Playcon นะครับคราวที่แล้วพี่อาร์มทำเป็นหัวเจ้าเป็ดอยู่เอ๊ะหลายคนบอกว่าดูไม่เหมือนเป็ดเลยครับพี่อาร์ม ออกจะเหมือน <laughs> วันนี้มาทำในส่วนของตัวกันบ้างดีกว่านะครับดูซิว่าส่วนตัวของเรานั้นจะหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็ทำยากง่ายแค่ไหนกันมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับน้องๆดูง่ายๆครับวิธีการนะครับขึ้นรูปทรงนะครับของลักษณะตัวเป็ดนะครับพี่อาร์มให้ดูรูปทรงของมือพี่อาร์มก็แล้วกัน อันนี้คล้ายๆกับเหมือนกับส่วนของตัวเป็ดนะครับนี่ก็เป็นส่วนหางเป็ดนั่นเองนะครับเราก็พยายามต่อเพลคอนนะครับให้เรียงออกมาให้ได้เป็นรูปทรงแบบนี้ก่อนเป็นส่วนฐานนะครับแล้วค่อยต่อส่วนบนนั้นขึ้นมาให้โค้งแล้วก็ประกบขึ้นมานะครับเป็นเหมือนกับรูปทรงโป่งๆนั่นเองครับถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลยก่อนอื่นพี่อาร์มก็จะนำนะครับเพลคอนนะครับมาต่อนะครับแบบนี้ นะครับค่อยๆต่อไปเลยนะครับค่อยๆต่อเพิ่มไปนะครับ จะขยายด้านข้างด้านหน้านะครับเราก็สามารถเชื่อมได้ง่ายๆเลยครับ แค่ผ่านนะครับในส่วนของ ตัว ฟองน้ำนะครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็ เช็ดนะครับปึ๊บเบาๆนะฮะ แบบนี้ค่อยๆสร้างนะครับ รูปทรงของตัวขึ้นมานะครับ เอาละฮะ แค่นี้เองนะครับ เห็นไหมครับคล้ายๆกับอุ้งมือพี่อาร์มเลยนะครับแล้วเราก็ทำแบบนี้นะครับประกบไปให้มิดครับ นี่ถ้าใครบอกว่าเป็ดส่วนมากมักจะ หางชี้ๆออกมานะครับเราก็สามารถทำได้เห็นไหมครับน่าได้เป็นลักษณะของ ตัวเจ้าเป็ดแบบนี้นะครับส่วนไหนที่เกินออกมาเราก็สามารถใช้กรรไกรตัดได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับแล้วก็พยายามทำส่วนนี้ให้โค้งครับเพื่อจะปิดแล้วก็นำส่วนหัวมาวางลงไปแบบนี้เห็นไหมครับ วิธีการก็ง่ายๆเช่นเคยครับค่อยๆ ต่อเติมเสริมแต่งเข้าไปนะครับ ค่อยๆวางนะครับเจ้าเพลคอนเข้าไปแบบนี้ ครับแล้วก็ใช้มือเรากดนะครับแล้วก็พยายามบีบให้มีรูปทรงที่เหมือนกับ เจ้าเป็ดนะครับ แค่นี้เราก็ได้ส่วนตัวขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำคออีกเล็กน้อยแล้วก็ใส่ส่วนหัวลงไปได้เป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราก็ได้ส่วนหัวกับตัวเรียบร้อยแล้วคราวหน้ามาลองทำปีกเล็กๆนะครับพร้อมกับส่วนขาของมันกันบ้างดีกว่าส่วนตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ